เอากระเช้าไปวางที่โต๊ะได้เลย
ครับ
เป็นไงบ้างพีทฉันรู้ข่าวฉันก็รีบมาเลย
เบล ฉันกลัวไปหมดเลยแก ฉันไม่ไหวแล้ว แกอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนนะ
ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว แกต้องหายไปแป๊บนึงนะแก ไหนนะ ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล เฮ้ย ใครก็ไม่รู้ โทรมาแล้วก็ไม่พูดอะ หายไปไหนเนี่ย
รู้ใจเหมือนเดิมเลยนะว่าชอบกินผลไม้เนี่ย
ก็แกเป็นเพื่อนรักฉันนี่นา ฉันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสิ
มอบสิ่งดีๆด้วยกระเช้าผลไม้ Fruit and Farm แทนความห่วงใยที่ส่งถึงกัน
กระเช้าผลไม้จาก Fruit and Farm มาส่งแล้วครับ
มีบริการส่งกระเช้าถึงที่ ง่ายสะดวกรวดเร็ว